ไหน ไหนผมไหนผมทำแบบเพื่อนออมเนี่ยไหนผมผมอยู่ไหนผม ไหนปากอยู่ไหนปากปากไหนจมูกอยู่ไหนจมูก จมูกไหนตาตา ตา อืมไหนพุงพุงอยู่ไหนพุง พุงอยู่ไหนพุง ทำแบบเพื่อนออมดิ พุงอยู่ไหนคะ พุง ไหนเด็กท้องโบเด็กท้องโบทำเด็กท้องโบดิ เด็กท้องโบ ทำท้องแฟบได้ท้องแฟบ ตุ่ม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะด้วย เอาลืมลืมบอกว่าอะไรนะ หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งทำไงไหนหนึ่งหนึ่งเออ <laughs> ถูกต้องนะครับ